ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Laravel Tutorial นะฮะในซีรีส์ Laravel 5.1 นะครับ ก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วผมได้นำเสนอตัว Bitnami WAMP Stack นะครับ ก็คือเป็นตัวติดตั้งจำลองตัวเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ซึ่งใช้ Apache PHP แล้วก็ MySQL นะฮะในเป็นตัวหลักนะครับ ที่ใช้ในการรันเว็บเซิร์ฟเวอร์ของ Laravel ของเรานะครับ ก็นะฮะในวันนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนต่อมานะครับ ที่เราจะทำการติดตั้ง Laravel ลงใน Bitnami นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการติดตั้ง Composer ก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Composer นี่ก็เป็นตัวหลักเลยนะฮะสำหรับการติดตั้ง Library ของ Laravel นะครับ ที่จำเป็นต้องติดตั้งลงมานะฮะซึ่งการติดตั้ง Composer นั้นนะฮะเราสามารถอ่านรายละเอียดได้จากในเว็บไซต์ getcomposer นะฮะ .com .org นะฮะตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนการใช้งานนะฮะการดาวน์โหลดติดตั้งนะ Composer ใน Windows อยู่นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มีตัว installer ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้ใช้ตัว install เพราะว่าเราน่าจะใช้ตัว manual มากกว่า เพราะว่าตัว install บางทีก็มีปัญหานะครับมีปัญหาได้นะฮะก่อนอื่นนะฮะให้เราตรวจสอบตัว command line ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเป็น Windows 10 นะฮะก็กดคลิกขวาตรง Start เนี่ยนะฮะแล้วเราก็เลือก Command Prompt ขึ้นมานะฮะเราลองพิมพ์คำว่า php ลงไปในนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราใน Windows ของเรานั้นไม่รู้จักคำสั่ง php นะครับ ดังนั้นเราต้องเซตให้ Windows ของเราเนี่ยรู้จักคำสั่ง php ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะไปที่คลิกขวาตรงนี้แล้วไปที่ System นะครับ ส่วนใครใช้ Windows ต่ำกว่านั้นก็คือไปที่ My Computer แล้วเลือก Property นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวตรงนี้นะครับมาละนะครับ ตรงนี้ My Computer นะครับ แล้วก็ Property นะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า Advanced System Setting ขึ้นมานะฮะให้เราติดทำการเซตค่า environment นะฮะให้กับตัวเครื่องของเราก็คือตัว environment variable ตรงนี้นะฮะอยู่ในแท็บ Advanced นะฮะเรากดเข้าไปปุ๊บนะฮะมันจะมีตัว user variable กับ system variable นะฮะก็คือเป็นตัวแปรที่อยู่ในเครื่องใน user ของเรานะครับ ตัวแปรที่อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งตัวแปรที่เราจะเซตนะก็คือตัวแปร path อันนี้ผมจะเซตให้ใช้ทุกคนในเครื่องก็คือเซตที่ตัว system นะครับ ดังนั้นใครที่ไม่ได้อยู่ในฐานะแอดมินของระบบก็ควรจะยังไงดีอ่ะคือใช้ user นะครับ แต่นี้ผมเป็นแอดมินผมก็ใส่ใน system ได้นะฮะทีนี้ก่อนที่เราจะมาเซตใน system เนี่ยเราก็ต้องทำการยังไงคือ ดูว่าตัวอะไรนะ ตัว IP คำสั่ง php.exe ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเอาไว้ในไดรฟ์ D นะฮะ Bitnami WAMP Stack นะครับ แล้วก็ตัว php นะครับ ตรงนี้ นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผมก็ก๊อป โฟลเดอร์ตัวนี้ไปนะครับ ลิงก์ของมัน นะครับ จากนั้นผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะซึ่งตำแหน่งวางเนี่ยก็เอาไว้ท้ายสุดเลย นะครับ ปกติแล้วคำสั่ง path พวกเนี้ย value path เนี่ยจะต้องคั่นด้วยเครื่องหมาย semicolon เนาะดังนั้นเราสังเกตว่าตรงนี้ไม่มี semicolon ผมก็ใส่ semicolon เข้าไป แบบนี้นะฮะเราก็ปิดให้ด้วยเผื่อว่าครั้งหน้าจะได้ลงมาใส่ได้เลย นะครับ พอปึ๊บถึงตอนนี้ปุ๊บผมก็ได้ละ เชื่อว่าน่าจะรันคำสั่ง PHP ได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ เราก็จะมาติดตั้ง Composer ต่อนะครับ ในการติดตั้ง Composer เนี่ยนะฮะเรา จะติดตั้งไว้ในโฟลเดอร์ที่มันมี PHP ตัวนี้แหละนะครับ ต่อขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งการที่เราจะเปิด Command Line ในหน้านี้อย่างรวดเร็วนั้น ก็คือกด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วกดคลิกขวา นะครับ มันจะเห็นคำว่าอะไรนะ เอ๊ไม่มีอ่ะก็ใหม่นะครับ ผมอาจจะต้องเลื่อนไปล่างๆหน่อย กด Shift แล้วคลิกขวา นะครับ ก็ไม่มีไม่ขึ้น อ่ะ ได้แล้วกด Shift แล้วกดคลิกขวานะครับ จะเจอคำว่า Open Command Windows here นะฮะ ตัวนี้ก็จะเปิดทำให้เราเปิดตัว อะไรนะ Command Line เนี่ยที่ตำแหน่ง Bitnami WAMP Stack ที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ พอลองทดสอบการพิมพ์คำสั่ง PHP ดูนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือช้าๆนี่คือใช้งานได้ นะครับ เพราะมันรอรับการทำงานของ PHP นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มติดตั้งนะครับ เจ้า Composer กันนะครับ ในการติดตั้ง Composer นั้นนะฮะ โอเค ผมแบ่งเป็น 2 จอคุณพอจะเห็นเนาะ นะครับ อันหลังเดี๋ยวผมขอปิดก่อน นะฮะลดลงไปก่อน นะฮะมันได้แค่นี้เนาะ นะครับ ในการติดตั้ง Composer นะ คือให้เรา พิมพ์คำสั่งคำนี้ตามนี้ลงไปเลยนะครับ ก็คือ php -r ตัวนี้นะครับ ผมก็ copy นะครับ Windows 10 Ctrl V ได้แล้วเอ้ยนะฮะคลิกขวา paste ได้แล้วนะครับ นะ Windows อื่นนี่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองดูหาดูว่าทำยังไง นะครับ ผมรันละปึ้ง นะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ตัว PHP เนี่ยก็จะทำการอ่านไฟล์ installer ที่ได้มาจากในเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งเจ้า Composer นะฮะดาวน์โหลดมา โดยอยู่ตำแหน่งที่ php composer.phar นะครับ เราลอง dir ดูเราก็จะเจอคำว่า composer.phar อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเวลาใช้งานเราสามารถใช้ composer.phar ได้เลยนะฮะแต่ นะครับ ในตอนนี้เราจะต้องแปลงค่าไอ้ของมันเนี่ยให้มันเป็น .bat ก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ยอมให้เรารัน เมื่อกี้จะเห็นว่าผมพิมพ์ปุ๊บมันขึ้นเลย จะเปิดด้วยโปรแกรมอะไรดีนะครับ อันนี้ผมข้ามไปก่อนนะทีนี้ขั้นตอนต่อมาเนี่ย เมื่อเราได้ composer.phar มาแล้วนะฮะ เราอาจจะต้องใช้ นะฮะคำสั่งนี้นะครับ เพื่อสั่งให้มันรัน composer.phar นะครับ โดยที่เราคำสั่งรันตัวเนี้ยไปไว้ใน composer.bat นะฮะ ซึ่งง่ายๆเลยก็ก๊อปคำสั่ง echo นี่ไปเลยนะครับ วาง มาละนะครับ ถ้าเรา dir ดูนะ เราจะเห็นว่าเราเจอไฟล์ที่ชื่อว่า composer.bat มาละนะครับ เราลอง type ดูซิว่า composer.bat มีอะไร ก็จะมีคำสั่งเนี่ย @php นะฮะ ตามด้วย dp0 นะฮะ composer.phar นั่นเองนะฮะ นี่ก็คือเป็นคำสั่งการใช้งานตัว composer ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราพิมพ์ composer -v นะครับ นะฮะ ก็จะได้เวอร์ชันนะครับของ composer นะฮะ -v ใหญ่นะครับ นะเป็นเวอร์ชัน1 dev นะแล้วก็ตามด้วย รหัสนะครับ เลขฐาน 16 ข้างหลังนะเยอะแยะไปหมดเลยยาวมาก นะครับ อันนี้ก็คือเป็น บ่งบอกว่าเราสามารถใช้ Composer ได้แล้ว นะครับ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะต้องทำการติดตั้งตัว Laravel นะ แต่ว่าเดี๋ยวตัดไปคลิปหน้าดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้น่าจะนานพอสมควรแล้วคลิปหน้าเนี่ยการติดตั้ง Laravel ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับงั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ